โอ้ยโอ้ย โอ้ยวาสนาบ่ขาดได้สินอนให้ ใส่แต่หมอนสินอนให้ ใส่แต่หมอนเขาพร พรโอ้ยโอ้ยละนา ละนา มาบัดนี้น้อยยาแม่ตกมาสองพันหายุคลูกาสิหมุนเปลี่ยนเวียนวนไปบ่สิ้น แผ่นดินนี้สิเก้าหมอง ตั้งแต่นั้นมาแล้วบ่มีแนวสิเที่ยวทอง บ่มีโรคภัยมาภัยตองไทยบ้านได้อยู่ดี เรามาฮอดสุมือนี้ยุคกุยโรคระบาดกระจายสู่ประเทศชาติผู้คนยานทั่วละแห่ง มันย้อนคนกินอีเกียดอกอีแห่งมาจากแหล่งในเมืองจีนเกิดย้อนทางการกินพิษสดานบ่มี เว้น เป็นคำเว้นกระจายเข่าเมืองไทยเฮาเข้ามาใส่ ติดกันมาย้อนไอถึงน้ำลายกระพุงติดกันได้แพ้กระจาย ไผเป็นแล้วมีไข้หัวใจวายสิยังบ่ ปอดกระบวมแล้วเนาะพอไปหาหมออายสักสายไว้เฝ้าไปรักษา โรคอย่างโน้แม่ป่าโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ตึงทองเสียคืนใส่หายใจยากคิด คะนิ่ง ปวดน้ำเขียงก็เป็นได น้ำมูกไหลบ่เป็นเด้อตายอยู่ ฟังเอาเด้อคุณปู่เพมาจากประเทศนอกกับตัวไว้สิบสี่วัน อีกสิ่งหนึ่งเด้อว่านั้นอยู่ห่างกันเลยอย่าใกล้ชิด สวมหน้ากากอนามัยมิชิดกันไว้เด้อพี่น้องซอยปกป้องตัวเจ้าของ ส่วนร่างกายก็ต้องดูแลมองให้สะอาด เจียวล้างมือยาสะขาดให้พากันถูมันล้างโควิดนั้นสิห่างหาย อีกอันหนึ่งเด้อคุณยาย ระวังไว้แน่ทางการกิน กินสุกสุกหอนหอนแยกซ่อนไว้ก็แห้งดี ฟังเอาเด้อน้องพี่อันตรายนี่จะโควิด ออกกำลังกายวันละนิดเฮ็ดจิตใจให้แจ่มแจ้งเด้อตัวเจ้าจง ระวัง มาใส่กันยับยั้งรอฟังข่าวจากคุณหมอ ท่านโฆษกศบคหมอทวีศิลป์เด้อพ่อนาประชาไทยได้ชื่นชม เจ้าผู้พ่อเดี๋ยวก้มเป็นเสาห่มอยู่ทางใด หมุนขึ้นทรงเลี้ยวไว้เปิดรับฟังยาโล สาม เจ้าประชาจึงสุขล้นอย่ามองมนอย่าเจ็บป่วย คอยมีแต่รวยสุขภาพดีเด้อทั่วหน้าประชาไทยได้ชื่นบาน เอาละโนแม่ป่าขอลาลงไว้สากอน หมอมานิดผู้เขียนก่อน ขอลาลงไว้สำนี กันที่ นาม ยังคอยฟังบัวลอย วังเอ่ยเอ่ยละนา ละ นาม